ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAIL VAGRANT นะครับผมก็ในส่วนคลิปนี้ก็จะมาสอนเรื่องของการลงเซิร์ฟเวอร์ FiveM เบื้องต้นนะครับผมก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์เปล่าๆเลยนะครับผมเพื่อที่จะเอาไปลงสคริปต์ต่างๆ หรือว่าเอาไว้ test สคริปต์ต่างๆนะครับผมหรือว่า test prop test map อะไรพวกนี้นะครับผม ก็ผมจะให้ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ default ไป หนึ่ง ตัวนะครับผมก็คือสคริปต์เปล่าๆนะครับหนึ่งตัว แล้วก็จะให้มาดาวน์โหลดในส่วนของตรงนี้นะผมก็คือ อีก สอง โปรแกรมนะครับผมหลักๆที่เราจะต้องใช้นะครับผม อย่างแรกนะผมให้เราดาวน์โหลดในส่วนของ mariadb ก่อนเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไปนะครับผม แล้วกดคลิกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ กดบันทึกไปนะครับผม ส่วนของ vs Code เช่นกันนะครับผมก็กดดาวน์โหลดไป เลือกมาเป็น Windows นะครับผม อันนี้ก็กดบันทึกไปนะครับ ทีนี้ให้เรามาดูในส่วนของ อ่า Mail Server Default เนี่ย ตัวเนี้ยผมจะให้ มาทำการเรื่องของการแตกไฟล์ก่อนเลยอย่างแรกนะผม กดแตกไฟล์ได้เลยนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตรงนี้ต่อ ระหว่างรอนะผม ให้เราอ่ะผมลากmariadb เข้ามาข้างในแล้วกัน เราจะได้รู้ว่ามีโปรแกรมอะไรบ้างนะครับผม ลากเข้ามาละ ขอปิดไปก่อนนะครับผม ทีนี้นะผมให้เรามาที่ mariadb mariadb เนี่ยคือในตัวที่มันจะรันเรื่องของ Database นะครับผม อันนี้กดดับเบิลคลิกไปได้เลยนะครับ กด next ไปนะครับผม กดติ๊กไปนะครับผม แล้วกด next ไป กด next ไปนะครับผม ติ๊กคำว่าอ่า modify password ตัวนี้ออกเลยนะครับผม คลิกเข้าไป ทีนี้กด next ไปนะครับผม อันนี้กด next ไป กด next ไป อันนี้ก็รอสักครู่นะ กดใช่ไปนะครับผม ขั้นตอนนี้มันจะไม่เหมือนเวอร์ชันเก่าที่ผมเคยสอนนะ เพราะว่าเวอร์ชันเก่ามันจะต้องลง XAMPP แล้วก็จะต้องมาลงตัว เอส คิว แอล เพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง มันจะทำให้เสียเวลาและยุ่งยาก ซึ่งถ้าเกิดลงตัวนี้ตัวเดียวมันไวกว่า แล้วก็เสถียรกว่านะครับผม อันนี้ก็รอสักครู่นะผม คือติดตั้งไม่นานนะครับ มันจะได้ตัว เอส คิว แอล ขึ้นมาก็คือมันจะได้มาพร้อมกันเลยนะครับผม ซึ่งมันจะง่ายกว่านะครับ อ่ะโอเค เห็นไหมตอนนี้ขึ้นมาละ แล้วกด Finish ไปเลยนะครับ ทีนี้ให้เรามาดูในส่วนของตรงนี้ต่อ อ่า vs Code เนี่ย ตัวนี้จะเอาไว้ในส่วนของการแก้ไขสคริปต์ หรือว่าปรับแต่งสคริปต์ ปรับแต่งฟังก์ชันต่างๆ นะครับผม กดดับเบิลคลิกไปนะครับผม อันนี้ก็รอสักครู่นะ อันนี้ก็เลือกภาษาได้นะ แล้วแต่เราจะใช้ภาษาอะไร ผมกดโอเคเลยแล้วกัน ใช้อังกฤษไปนะครับผม กดติ๊กด้านบนนะครับผม กด next แล้วกด next ไปได้เลยนะครับผม อันนี้ใครต้องการเอาไว้ในส่วนของ start ผมก็ติ๊กเลยแล้วกัน ง่ายกว่า ผมเอาไว้ที่ desktop แล้วกัน กด next install ขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรมอ่ะมันมีไม่เยอะนะผมก็คือติดตั้งง่ายๆ ซึ่งติดตั้งแค่สองโปรแกรมที่เหลือเราจะไป setting อะไรต่างๆกับสคริปต์อย่างเดียวเลย มันไม่เหมือนแต่ก่อนที่จะต้องสอนว่าจะต้องลง XAMPP ลงตัวไอตัว เอส คิว แอล เนี่ยตัวเนี้ย แล้วก็จะต้องมาตั้งค่าอะไรพวกนี้ต่อมันจุกจิกนะครับผม ไหนจะต้องไปเปิดเรื่องของ Apache พวกนี้มันเยอะเกินไปก็เลยมาสอนเรื่องของเวอร์ชันใหม่ดีกว่า จะได้เข้าใจกันง่าย แล้วก็เอาไปพัฒนาหรือว่าเอาไปปรับแต่งที่มันง่ายกว่านะครับผมผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยเหมือนแต่ก่อนนะผมก็ซึ่งไม่รู้จะสอนอะไรแล้วนะ รู้สึกว่าผมสอนไปเยอะละแล้วมันเริ่มตันละ แล้วก็บางอย่างมันมีเงื่อนไขกับเรื่องของการเรียนคอร์สหรือของนักเรียนอ่ะ มันอาจจะเอาสอนมาอ่ะมันคือมันอาจจะเอามาสอนไม่ได้นะผมในส่วนของตรงนี้นะครับผม อะไรที่ไม่เข้าใจหรือว่าต้องการสอบถามอยากให้สอนอะไรเพิ่มเติมอ่ะ สามารถบอกในใต้คอมเมนต์ได้ หรือว่าไปคลิกอยู่ในแชทอ่าแชทรวมของ Discord ก็ได้นะครับผม แต่ว่าอะไรที่มันมีเงื่อนไขของนักเรียนเข้ามา หรือว่าเรื่องของคอร์สเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เอามาสอนนะผมเนาะเราจะผมจะไม่ละเมิดเรื่องของการที่จะเอาคอร์สมาสอน หรือว่าละเมิดของนักเรียนอะไรพวกนี้ที่จะเอามาสอนนะผม ขอฝากไว้ด้วยนะ โอเค อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จละเบื้องต้นมันก็จะได้มาหน้าตาเปล่าๆแล้วกันประมาณนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็รอไปก่อนนะครับโอเค อันนี้ผมขอปิดไปก่อนเลยแล้วกันแล้วค่อยเปิดใหม่ ทีนี้สคริปต์เราได้ทำการติดตั้งเสร็จละ ให้เรากดเข้าที่อ่า mail server default เนี่ยโฟลเดอร์เนี่ยเข้ามา มาที่ server config นะครับผมหรือว่า server เฉยๆก็ได้ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดของใครไม่ขึ้นให้มาที่มุมมอง แล้วก็มาเปิดส่วนขยายมันนะให้มันแสดงนามสกุลนะครับผมเนาะ ทีนี้ก็กดคลิกเข้าไป ตัวเนี้ยจะเป็นในส่วนของขออธิบายคร่าวๆก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดตัวเนี้ยมันปิดอยู่มันเป็น false ใช่ไหม ซึ่งอันเนี้ยเราได้ทำการปิด เอ็น พี ซี ไว้อยู่ แต่ถ้าเกิดเราเปิดเป็น true อ่ะ เนี่ย ถ้าเกิดเราเปิดเป็น true อ่ะ มันจะเปิด เอ็น พี ซี ให้อยู่เต็มเมืองเลยนะครับผม อันนี้จำไว้นะบรรทัดที่ สิบเอ็ด นะครับผม เรื่องของการเปิดปิด เอ็น พี ซี ซึ่งผมจะไม่เปิดนะ ผมจะใช้เป็นในส่วนของ false แล้วกันนะครับ ต่อมาเราจะต้องมาใช้คีย์นะครับผม เดี๋ยวจะมาขออธิบายเรื่องคีย์ด้วยแหละ อันนี้ copy มาได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ไปใต้ลิงก์นะครับผม อาจจะไม่ได้ใส่ให้นะครับ ทีนี้ก็ให้เรามาดูในส่วนตรงนี้ กดคุมไป ตั้งแต่บรรทัดที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด คุมไว้เลยสองบรรทัดนี้ กดวางไปได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของคีย์อ่า set sv license key อันนี้จะเป็นคีย์ของ key FiveM นะครับผม key master ส่วนนี้จะเป็น set steam web API key เนี่ยจะเป็นในส่วนของอ่าตัวของ Steam ของเรานะครับผม อันนี้คือมันจะมีระยะเวลาจำกัดของมันอยู่ มันคือค่าโดเมนนะ ก็คือมันจะเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันจะมีการหมดอายุนะครับผม ถ้าเกิดหมดอายุเมื่อไหร่หรือว่าเข้าประเทศไม่ได้เมื่อไหร่ก็ให้มาดูในส่วนตรงนี้ Copy เนี้ยเข้าไปไว้ใน Google ได้เลย แล้วก็กด Search ไป แต่ถ้าเกิดใครทำไม่เป็นจริงๆ ผมอาจจะมาทำคลิปสอนอีกทีนึง หรือว่าให้ไปหาคลิปสอนอยู่ในช่อง YouTube ก่อนก็ได้ เผื่อจะได้ไวกว่าที่ผมจะมาลงมาสอนอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเรื่องระยะเวลาอะไรพวกนี้ผมอาจจะไม่ได้มีเยอะเหมือนแต่ก่อนนะผมที่จะทำอ่าที่จะได้ทำคลิปสอนมาลงบ่อยๆนะครับ โอเค เมื่อเราทำสองบรรทัดนี้เสร็จละ ให้กด save ไปก่อน กด Ctrl S save นะครับผม ทีนี้ก็ทำการมาที่ในส่วนของตัวนี้นะผม นี่นะ กดคลิกเข้าไปหนึ่งทีดับเบิลคลิกนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครที่เปิดมาแรกๆหรือว่าลงใหม่ๆ จะไม่มีตัวนี้นะ เดี๋ยวผมขอกดทิ้งไป ลบไปก่อนนะครับผม เลือกกด new ขึ้นมา แล้วกดพื้นที่ว่างตรงนี้ แล้วกดดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ทีเนี้ยมันคลิกที่ในส่วนของ เอส คิว แอล เนี่ย แต่ถ้าเกิดเนี้ยมันยังไม่ขึ้นแบบนี้นะ เดี๋ยวขอเคลียร์ มันจะขึ้นคำว่า query หรือ query เนี่ยตัวเนี้ยเข้ามาได้เลย แล้วมาดูที่อ่า mail server default นะผม กดลากคำว่า เอส คิว แอล เข้ามาเนี่ยเข้ามาใส่ในตรงนี้นะผม กดตรงนี้ไปนะผม คลิกเข้าไปหนึ่งที กดคลิกขวาตรงนี้ตามเมาส์ได้เลยนะผม เลือกคำว่า refresh เอฟ ห้า มันจะขึ้นคำว่า mail vagrant underscore เอส คิว แอล ให้นะครับผม กดเปิดลงมา เลือกคำว่า user ก่อนเลยอย่างแรก มาที่คำว่า data ตรงกลางนะครับผม คลิกเข้าไป มันจะแสดงข้อมูลเบื้องต้นมาให้ที่ผมทำไว้แล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นอ่า user ของ user ตัวเก่าของผมนะครับ ทีนี้นะครับผมให้เราทำการกด start ก็คือจะมีคำว่า a start server กดดับเบิลคลิกไป ถ้าเกิดของใครขึ้นแบบนี้ก็สามารถติ๊กแบบนี้ได้เลย กดเลือกใช้ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็รอเซิร์ฟเวอร์รันสักครู่หนึ่งนะครับผม เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์เปล่าที่จะให้คนดูหรือว่าใครก็ตามจะเอาไปใช้ในส่วนของอ่า test map แล้วก็ test fashion test prop test เสื้อผ้านะครับผม อันนี้คือเอาไปใช้ได้เลยนะครับผม แต่ถ้าใครต้องการจะเอาไปทำเซิร์ฟเวอร์หลักก็คือต้องไปหาสคริปต์มาลงเพิ่ม เช่นเมนูแอดมินหรือว่าอะไรพวกนี้เราต้องมาลงเพิ่มเองนะครับผม เพราะว่าทุกอย่างผมปูพื้นฐานในเรื่องของ default ไว้ให้ละ ในการ setting ต่างๆ คือพื้นฐานได้การลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือรันเสร็จแล้วนะครับผมขึ้นคำว่า cfx เนี่ยสีแดงเนี่ยคือรันเสร็จเรียบร้อยละ พอรันเสร็จแล้วนะผมให้เรามาที่ FiveM ได้เลยนะครับผม อันนี้จะสอนเรื่องของการ setting admin command ไว้ให้นะครับผม รอผมเข้า FiveM สักครู่นะครับ โอเค ทีนี้เรื่องคำว่าถ้าเกิดของใครอ่ะรันบน พี ซี ตัวเองหรือว่ารันบนเครื่องตัวเองอ่ะ เครื่องคอมตัวเองอ่ะ มันจะขึ้นตรงนี้ให้นะครับผม กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับผม อันนี้เราจะเล่นได้เฉพาะตัวเองนะ ก็คือถ้าเกิดเราต้องการให้คนอื่นเล่นด้วย มันจะมีเรื่องของ R R เป็นน่าจะเป็น R admin นะผม หรือว่า lab admin เนี่ยตัวเนี้ยจะช่วยให้คนอื่นเข้ามาในประเทศของเราได้นะผม แต่แนะนำถ้าเกิดอยากให้คนอื่นเข้ามาเล่นด้วย ลงใน วี พี เอส ดีกว่านะผม หรือว่าใน Linux ดีกว่านะครับ นี้รอเข้าเมืองสักครู่นะครับ โอเค ทีนี้เรามากรอกข้อมูลกันแล้วกันนะผมนะ คือตัวแรกอ่ะให้เป็นพิมพ์ใหญ่นะผม อ่ะ ไม่ใช่แบบนี้นะ โอเค ผมขอไม่แต่งตัวนะครับผม ประมาณนี้ นี่ครับผม คือเดี๋ยวเราลองมาใช้ command ก่อนแล้วกัน slash car นะผม ก็คือจะเสก car เนาะเดี๋ยวเราละอ่าเดี๋ยวขอใช้เป็น ที ยี่สิบ นี่นะผม ถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้เซตเรื่องของการอ่า setting command อ่ะ คือมันจะไม่สามารถใช้ใช้เรื่องของ command ได้นะผม เราจะต้องมา setting ในส่วนของตรงนี้ก่อน ออกเกมก่อนได้เลยนะครับผม ปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วมาดูที่ อันนี้ขอปิดไปนะครับผม มาดูที่ตรงนี้แล้วก็เปิด เอส คิว แอล ขึ้นมา อันนี้มันจะขึ้นอยู่หนึ่งบรรทัดอยู่ ให้เรามากดที่ refresh ตรงนี้หนึ่งที มันจะขึ้นข้อมูลใหม่มาให้นะครับผม อ่าโอเค ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะผม เลื่อนลงมาด้านล่างใน server dot cfg หรือว่า server config เนี่ย มาดูด้านล่างมันจะมีคำว่า identify ตัวนี้อยู่นะครับผม ให้เราเปิดตัวนี้ขึ้นมา copy ตัวนี้คือของเราอ่ะนะผม คือ Steam ของเรานั่นแหละ แล้วก็มาวางในส่วนของตรงนี้นะครับผมบรรทัดสุดท้าย กดวางไปนะผม กด Ctrl S เพื่อ save นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ตรงนี้ต่อคำว่า group นะผม เปลี่ยนจาก user เนี่ยเป็น admin นี่ผมเป็น admin นะ แล้วกด refresh ไปหนึ่งที เพื่อให้มัน refresh ค่านะผม ทีนี้เราได้ทำการเปลี่ยน admin เบื้องต้นไว้ละ คือเนี้ยยังไม่มีเมนู admin ให้นะ เราต้องไปหาลงเองนะครับผม คือให้ใช้เป็น command ไปก่อนนะครับ อ่ากด start ได้เลย เราเข้าเซิร์ฟเวอร์ใหม่อีกรอบหนึ่ง เนื่องจากเราเซตอ่า command ไว้ละ เราจะสามารถเรื่องของการเสกรถหรือว่าอะไรพวกนี้ได้อยู่นะครับผม โอเค เราเข้าเซิร์ฟเวอร์ไปนะครับผม โอเค กลับมาหน้าเกมแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองเสกรถดูนะครับผม ว่าจะมาไหม slash cr นะผม t ยี่สิบ อ่ะโอเค รถมาปกติแล้วนะครับผม นี่นะ อ่ะโอเค ก็ในส่วนคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็สำหรับคนที่จะสอบถามหรือว่าอะไรพวกนี้ให้มาสอบถามในส่วนของ อ่าใน Discord ได้เลย เดี๋ยวผมให้ดูในเรื่องของกลุ่มแล้วกันนะครับผม เข้ามาที่ในกลุ่ม Discord นี้นะครับผม แล้วก็ให้มาสอบถามความรู้ในนี้นะครับผม นี่นะ ก็คือให้มาพูดคุยนี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะผมใครที่ตามมาจากคลิปนี้ หรือว่าตามมาจากคลิปไหนๆก็ตาม ถ้าเกิดอยากจะสอบถามจริงๆ รบกวนกด Subscribe แล้วกดแคปหน้าจอกดลงมาไว้นะผม คือ ผมอยากจะแบบ อ่ะ คือถ้าเกิดมีความสนใจจริงๆอ่ะผมจะได้ทำคลิปต่อๆไปได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติอ่ะมาถามเฉยๆอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่าได้ติดตามผมจริงหรือเปล่า หรือว่า อ่า ได้สนใจในเรื่องการสอนอะไรของผมจริงหรือเปล่านะผม คือถ้าเกิดใครต้องการที่จะสอบถามอะไรก็ตาม กด กดติดตามไว้ก่อน แล้วกดไลค์ไว้ก่อน แล้วกดแคปจอ แล้วก็ เอาลงไว้ในกลุ่มสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม หรือว่า ticket ก็ได้นะครับผม ก็คือให้กด ticket ได้เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็ สามารถสอบถามได้นะ โอเค ตามนี้นะครับผม เราต้องทำเงื่อนตามทำตามเงื่อนไขกันนะครับผมนะ โอเค ก็อาจจะพูดติดขัดๆหรือว่าพูดอาจไม่ชัดถ้อยชัดคำต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ ก็อยากให้สอนคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับผม